เข้ามาเลย ตอนนี้ฟุตบอลนะครับก็เตะฟุตบอลโยนห่วงแล้วก็ ชูตบาสนะฮะ
แต่ว่านี่แหละทำให้เด็กบางคนได้รู้ว่าอ๋อโต
อนุบาลเทศบาลหนองปรือปไหนแล้ว ป.5 10 ป.4 นะป.4 ใช่ไหมป.4 มี ไม่ไป รู้จักปฏิเสธนะครับ ไม่ปลอดภัย ใช่ก็คือสารฟอร์มาลีน รับรางวัลกับสารวัตรครับ โอ้ขึ้นจากเป็นตำรวจครับเมื่อเช้ามาถ่ายรูปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ ตั้งใจนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นตำรวจที่ดี
รองนายกเมืองพัทยา ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาท่านสารวัตรใหญ่นะครับตำรวจท่องเที่ยวนะครับท่านสมาชิกสภาเมืองพัทยาทุกท่านนะครับขออนุญาตอ่านสารนะครับจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตร เด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของประเทศ เป็นพลังในการสร้างสรรค์และกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศในอนาคตให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงร่างกายจิตใจและสติปัญญา รวมทั้งมีโอกาสปัจจุบัน จึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญเพื่อให้มั่นใจได้ว่าเด็กความภูมิใจในความเป็นชาติ ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกได้ และเรียนรู้ทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิต สามารถเลือกที่จะคิด เลือกที่จะทำ และเลือกที่จะวาดอนาคตของตนเองในแบบที่ต้องการ เพื่อสร้างคุณค่าและความภาคภูมิใจสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีสติปัญญาที่เข้มแข็ง พร้อมทั้งขอให้ทุกคนมีความสดใสร่าเริง เพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เต็มไปด้วยพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่จะพัฒนาประเทศชาติรุ่งเรืองสืบไป ที่ดีขึ้นทุกวันในทุกมิตินะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเด็กนะครับ วันนี้ก็แต่งตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับให้ทุกคนนะครับ เป็นฮีโร่ในตัวเองนะครับ เป็นเด็กดีนะครับ เป็นเด็กที่เป็นผู้นำและจะเป็นกำลังขอเปิดงานอย่างเป็นทางการเราร่วมนับถอยหลังด้วยกันนะครับ เอาเท่าไหร่เนี่ย
5ค่ะ5
5 4 3 2
4 3 2
1
ขอขอบคุณท่านนายกเมืองพัทยา ขอบคุณท่านนายกเมืองพัทยา ครับขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับด้วยความเคารพครับ ครับหน่วยงานแรกครับก็ King Power ปีนี้นะฮะก็มีลูกบอลไม่เคยเสียโฉมนะยังคงหล่ออยู่ตลอดเวลานะฮะ
นะคะทุกๆปี
โอ้คนอะไรหล่อได้ตลอดจริงๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับหลังจากมอบโล่นะครับ3หน่วยงานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะจะเป็นการมอบรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปี 2568 นะครับโดยเด็ก ครับ และคนที่สองครับเด็กหญิงสุรภาบุญพรหมนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีเอาหลักหน่วยก่อนนะเอาหลักหน่วยก่อนนะ หลักหน่วยก่อนนะ ทีวีนะ3
อ่ะ3ค่ะหลักหน่วยค่ะ
ดู wristband ตัวเองไว้แล้วใครมี3ยกมือสิ
เด็กๆดู ผู้ปกครองรอรับด้วยนะคะ10ค่ะ
1ครับโอเคต่อไปเป็นจักรยานต่อไหมเป็นจักรยานต่อไหม ให้ดีนะ
พี่นุ๊กคะจักรยานคันไหนคะ
2 2อีกแล้ว
2อีกแล้วค่ะยกไว้ค่ะ
ยกมือ
อ่ะกดไลค์หน่อยค่ะกดไลค์หน่อยค่ะ
โอเค โอเค
เดินมา
น้องๆคนไหนอยากสนใจเข้าไปชมห้องทำงานของนายกพี่เบียร์นะคะ เชิญได้เลยนะคะ พี่หนึ่งนี่ค่ะ ยิ้มได้นะลูก อนุญาตให้ยิ้มได้เต็มที่เลยค่ะ พิเศษสุดๆเลยค่ะหนึ่งรางวัล ถ่ายด้วยได้นะคะ
ให้ทีมงานถ่ายได้
โทรศัพท์มาโทรศัพท์มา
เข้าไป
ของหวานมาแล้วไง
ยินดี